มินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอสาหังปันเต สุกิระ ปารินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตัง สารนังกัจฉามะ ธัมมัญจา สังกัญจา พุทธมามกาปิโด ตาเรโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพาน ไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก อันสูงสุด ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดจำข้าพเจ้า
โปรดจำข้าพเจ้า
ทั้งหลายไว้ว่า
ทั้งหลายไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
จะปฏิบัติตน
จะปฏิบัติตน
เป็นผู้มีศรัทธา
เป็นผู้มีศรัทธา
ในพระรัตนตรัย
ในพระรัตนตรัย
ตั้งใจรักษาศีล
ตั้งใจรักษาศีล
ไม่เชื่อไม่เชื่อถือมงคลตื่นกล่าว
ไม่เชื่อถือมงคลตื่นกล่าว
ไม่แสวงบุญ
ไม่แสวงบุญ
นอกพระพุทธศาสนา
นอกพระพุทธศาสนา
มันสร้างบุญ
มันสร้างบุญ
กุศล
กุศล
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ตลอดกาลนานเทิน สาธุ